สวัสดีครับ อันนี้นะฮะเป็นตัวที่สามสำหรับงานวันนี้นะฮะเคสนี้นะฮะชักโครกเป็นของ American Standard นะฮะเป็นระบบ Wash Down นะใช้น้ำระบบเดียวคือ สี่จุดห้า ลิตรนะฮะโอเค ปัญหานะฮะแก้ไขกลิ่นย้อนกลับนะฮะลูกค้าทำการ renovate ห้องน้ำใหม่นะติดตั้งเสร็จแล้วพอใช้งานเนี่ย ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะสันนิษฐานไว้ได้เลยว่ามาจากชักโครกเดี๋ยวเราจะลองรื้อชักโครกมาแล้วตรวจเช็คดูนะครับโอเคเดี๋ยวรอดูครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรารื้อโถมาสิ่งที่เราเจอหน้างานนะครับ จะเจอลักษณะแบบนี้มีการยิงโฟมปิดช่องว่างเพื่อไม่ให้กลิ่นมันออกนะแต่ก็ยังไม่มิดอยู่ดีนี่ <laughs> นะฮะ โอเคถ้าปิดช่องตรงเนี้ยกลิ่นจบแน่นอนนะครับแต่ว่ามันมีช่องว่างอยู่นี้นะซึ่งการแก้ปัญหาลักษณะแบบนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ผิดวิธีนะครับแล้วก็อุปกรณ์ connector ตัวนี้นะฮะมันจะเป็นท่อสระอาเสียบลงไปที่พื้นนะฮะ มีการเอาตัวขี้ผึ้งมาประกบมันก็เลย ไม่ได้ครับอันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ผิดวิธีนะฮะ แนวทางการแก้ไขนะฮะเราก็จะเอาพวกนี้ออกมาให้หมดนะฮะแล้วก็เช็คท่อ แล้วก็ท่อมันเป็น เป็น แปดจุดห้า นะครับจะต้องต่อท่อเสริมท่อแล้วก็ทำกันซึมตรงนี้ใหม่นะครับแล้วก็ ใส่อุปกรณ์ให้ถูกต้องตามแบบนะก็คือ ใส่ตัว connector ตัวใหม่แล้วก็ใส่ยางกันรั่วกันซึมนะครับโอเคจบแน่นอนเคสนี้ครับแก้ปัญหาไม่ไม่ถูกจุดนะฮะเลยไม่จบเรื่องกลิ่นนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรารื้อโถมาสิ่งที่เราเจอนะฮะสำหรับช่างที่เขามาแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นนะ เขาแก้ไม่ถูกวิธีนะเป็นวิธีที่ คิดได้ยังไงไม่รู้นะครับโอเคนี่อุปกรณ์ connector ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบยางดำเสียบ fix กับท่อ พี วี ซี สี่นิ้วที่พื้นนะแต่เขาใช้วิธี ยิงโฟมปิดช่องแล้วก็ไอตัว หน้าแปลนตัว gasket ตัวยางดำตัวนี้เอามาใส่แบบนี้นะซึ่งมันใส่ผิดรุ่นถ้าถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะต้องไม่ใส่ยางหรือว่าใส่ขี้ผึ้งนะฮะ เราก็จะทำการแก้ไขนะครับด้วยการ เคลียร์ไอ้พวกนี้ออกให้หมดให้มันเหลือโล่งๆแล้วก็แต่งท่อเสริมท่อตรงนี้ใหม่ เสริมท่อตัวนี้ใหม่แล้วก็ใส่ตัวยางดำกันรั่วกันซึมกันกลิ่นให้ถูก ให้ถูกประเภทนะฮะก็จบเรื่องกลิ่นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับดูอันนี้ดู นะครับหลังจากที่เรารื้อแผ่นโฟมออกอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะต้องเคลียร์ตัวนี้ให้มัน ไม่มีอะไรไปตันให้มันใส่ตัวยางตัวนี้เข้าไปได้ง่ายๆนะฮะการแก้ปัญหาชักโครกรุ่นนี้แก้ไขปัญหากลิ่นที่ถูกต้องก็คือนะฮะจะต้องใส่ยางแบบนี้เท่านั้นนะฮะแล้วก็แก้ไขท่อที่ ที่ที่ท่อน้ำทิ้งสี่นิ้วนะฮะก็คือจะต้องทำให้ท่อเนี่ยเสมอพื้นกระเบื้องแล้วก็เป็นท่อชั้นความหนาที่ แปดจุดห้า เท่านั้นนะถ้าเป็นชั้น แปดจุดห้า เนี่ยเวลาเราใส่ยางขาวๆตัวเนี้ยไปอ่ะมันจะฟิกกับท่อพอดีนะซึ่งอันเนี้ยมันมีการบากสกัดนะฮะเราก็จะต้องแต่งท่อให้มัน ให้มันเสมอพื้นกระเบื้องแล้วก็ใส่ตัว connector ตัวนี้เข้าไปนะก็จบแน่นอนนะ อันนี้เขาแก้ใช้วิธีการแก้ที่ผิด ผิดวิธีมากๆนะซึ่งแบบนี้เป็นอะไรที่เพิ่งเคยเจอนะครับ โอเคก็จะทำการแก้ไขให้ลูกค้าแล้วก็ติดตั้งกลับให้ใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จบปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วก็น้ำรั่วซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้านะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ นะฮะ เราจะเจอการบากสไลด์ท่อลักษณะแบบนี้นะฮะซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับปัญหาที่จะเจอในอนาคตนะฮะคือหนึ่งนะฮะ น้ำนะฮะมันจะรั่วซึมตามรอยต่อท่อพวกนี้ ซึมสะสมสะสมนะฮะแล้วก็พอมันอิ่มตัวนะฮะมันก็จะหยดลงไปที่ฝ้าชั้นล่างนะฮะวิธีการแก้ไขนะฮะเราจะต้องเสริมท่อตัวนี้นะฮะ เข้าไปลักษณะแบบนี้แล้วก็ ให้ปลายท่อเนี่ยมันเสมอพื้นกระเบื้องนะฮะย้ำว่าต้องเป็นท่อชั้นความหนาที่ แปดจุดห้า นะฮะแต่ก่อนที่เราจะตอกท่อตัวนี้ลงไปให้มันเสมอเนี่ยเราจะต้องทำการซึมตามจุดพวกนี้ก่อนนะฮะด้วย water plug นะฮะ ทำการซึมเสร็จค่อยตอกท่อตัวนี้ลงไปนะครับ นะครับเราจะต้องทำท่อให้มันเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ สังเกตว่าหลังจากที่เราเสริมท่อทำ water plug ทำกันซึมแล้วนะฮะจะเห็นว่าท่อ พี วี ซี แปดจุดห้า เนี่ย มันจะเสมอพื้นกระเบื้องนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วเราค่อยใส่ยางตัวนี้เข้าไปนะครับโอเคจบครับ